วันนี้เป็นวันพระใหญ่ขึ้น15ค่ำเดือน11เป็นวันออกพรรษาหรือวันมหาภาวนา พระสงฆ์ก็ได้ ทำกิจกรรมภาวนาออกพรรษา ไปเมื่อตอนเช้า ก็คณะสงฆ์ ก็รู้ดีว่าในการจัดกิจกรรมมหาภาวนาออกพรรษานั้น มีทั้งอานิสงส์ และเป็นวันที่กิจกรรมของคณะสงฆ์ ที่จะต้องทำ แม้แต่บรรดาญาติโยมก็เช่นเดียวกัน อยู่ในพรรษาก็ได้มีโอกาสได้ประพฤติได้ปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่ เหมือนกับพระสงฆ์ที่ไม่ได้เดินทางไปไหน หากไม่มีกิจจำเป็น ก็จะได้อยู่วัดทำกิจกรรมที่วัด แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยโยม ไม่ว่าในพรรษาหรือนอกพรรษากิจกรรม หรืองานก็มีอยู่ตลอด ทั้งงานคณะสงฆ์ทั้งงานวัด ก็จะให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมันก็ลำบาก บางรูปก็มีหน้าที่บางทีก็ต้องสอนเช้าสอนบ่าย แถมกลางค่ำกลางคืนก็มีสอนทางออนไลน์ ก็อยู่เป็นอย่างนี้แต่สรุปได้ว่ายังมีลมหายใจ ก็ทำหน้าที่กันไป พระก็ทำหน้าที่โยมก็ทำหน้าที่ แต่โยมทำหน้าที่ฟังข่าวแล้ว โยมบางครั้งก็ต้อง ใช้สติ ปัญญาของเราได้พิจารณา ไม่ว่ากลุ่มใดหมู่ใดก็ตาม มีดีและไม่ดี เราก็แยกแยะ เราใช้ปัญญาแยกแยะ นะ ที่ไม่ดีมันก็กำจัดออกไปที่ดี มันก็ยังมีอยู่ โดยเฉพาะพระพุทธศาสนา ก็ต้องยังคงอยู่ตลอดไปนะ ผ่านมาแล้ว 2,600 กว่าปี บรรพบุรุษต่อบรรพบุรุษ นะ ก็อยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็เป็นวันออกพรรษา ส่วนพรุ่งนี้ เป็นวันตักบาตรเทโวโรหณะ จะใช้สนามโรงเรียนวัดป่าประดู่เป็นสถานที่ให้โยมได้ตักบาตรซื้อใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งนี้น้อยโยม119 รูป ส่วนประธานฝ่ายฆราวาสท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองท่านภาสกรบุญยลักษณ์ ได้มาเป็นประธานในพิธีใส่บาตร ในท่านมีความประสงค์ที่จะมาใส่บาตร ตักบาตรเทโว ในวันพรุ่งนี้ร่วมกับบรรดาญาติโยมชาวระยอง หรือที่เดินทางมาจากจังหวัดอื่น ก็เป็นธรรมดานะโยม ยังไงก็ตามโยมก็นำอาหารมาพอประมาณ ไม่ต้องมาครบถึง119เพราะท่านเดินไม่ถึงละโยม อาจจะเดินตามสายต่างๆเดินสายต่างๆโยมก็ดูว่าวัดไหนอยู่สายไหนก็ไม่ต้องไปเลือกก็ได้โยม ตรงไหนมีที่ว่างก็ดำเนินการเข้าที่ตรงนั้น วันนี้ก็ต้องขออนุโมทนากับโยมแม่สอย มาวันเข้าแล้ววันออกเนาะ โมทนาสาธุ มาเข้าแล้วไม่ออกก็ไม่ได้นะ ขอเจริญพรคุณโยมแม่สอยศรีตระกูลได้เป็นตัวแทนของบรรดาญาติโยมจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ที่โต๊ะหมู่บูชาพระพุทธรพีเพชรรัตน์พระพุทธยันตี 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าก็เชิญคุณโยมสมบูรณ์ได้นำแม่สอย แม่สอยตอนนี้ก็ ไม่ได้ไปปฏิบัติธรรมที่สวนป่า ไปมาหลาย ไม่ไหวไม่เป็นไรแต่ว่าส่งปัจจัยเดือนละ 4,000 บาทโอนมาให้เป็นเจ้าภาพ อาหารหวานข้าวไม่เคยหยุดตั้งแต่ไปปฏิบัติธรรมที่สวนป่า โยม ขอเชิญโยมได้พนมมือพร้อมกันในโอกาสนี้ ขอโมทนากับโยมแม่สอยศรีตระกูลคุณสมบูรณ์ซึ่งเป็นลูกชาย จะไปไหนได้ก็ต้องวันอาทิตย์ โยมสมบูรณ์ทำงาน ค่อยๆเดินยังเดินไหวไม่เป็นไร เป็นธรรมดาของผู้สูงอายุแต่จิตใจนี่งดงาม พอไปที่สวนป่า ส่งเอาสตางค์ใส่ถุงกระดาษไป ถามว่าอะไรนะแม่สอย เงินมาถวายหลวงพ่อ เอาแต่มายังไม่ทันบอกก็จะมาถวายแล้ว เห็นหลวงพ่อกำลังสร้างที่สวนป่า มาเปิดดูแล้วก็ 400,000 บาท หลังจากนั้นก็ถวายมาตามลำดับสร้างกุฏิถวายไว้หนึ่งหลังก็โมทนา ประกาศให้โยมได้ร่วมโมทนากับโยมแม่สอยเนาะ ลำดับต่อไปขอเจริญพรคุณ กฤชพันธ์นาคเกษมสิริได้จุดเทียนกับคุณครูแอดทั้งสองเชิญมาประคับประคองกันมา และอีกคู่หนึ่งก็ขอเจริญพรคุณโยมพี่อุษาอิสรางกูลณ อยุธยาและ รองมันธนาธงของทิพย์รองหนู จุดทางด้านนี้ทั้งสองเล่มเลย วันสุดท้ายและวันนี้จุดเทียนพรรษา อันนี้คู่หนึ่ง วันนี้วันสุดท้ายเทียนพรรษาโยม ที่ในพระอุโบสถเดี๋ยวช่วงบ่ายท่านก็เก็บ เป็นดักระวาง ขอโมทนากับคุณกชพันธ์นาคเกษมสิริและคุณครูพัทยาไวยนกหรือครูแอด แล้วก็ต้องขอโมทนากับคุณโยมกชพันธ์ ได้เอามะม่วงไปถวายไปปลูกไว้เป็นมั่งตายบ้างต้องทำใจนะ บอกว่าเสียน้ำเงินแล้วไม่เสียดายแต่เสียน้ำตาเสียดายต้นไม้ เมื่อวานนี้ก็ดูจะว่าจะโยมเลยตมาไปเห็นต้นไม้ที่มันตายเนี่ย คัดไปปลูกจากที่ขายที่แล้วก็เอามาปลูกไว้ หมดไปตั้ง 60,000 กว่า แต่ไม่เป็นไรเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แต่ว่าจิตใจนั้นยังงดงาม
พร้อมแล้ว ครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสการเรนะสังฆังปูเชมะ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ
ฉ มิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณี
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันต
สิาธุ
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อามะภันเต
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุส สานังพุทโธ ภะคะวาติสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโมสันติติโก อากาลิโก เอ หิปัสสิโก โอ ปัญญิโกปัจจ ตังเวทิตาโพ วินโย หิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ทินายโย อัญชลิกรณี โย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ บาหุงสารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิมาลาตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิภูกิตะปังกมติหาจสุมาลุนันตังภาวันติโยจันทปวตุเต ชยมังคลาริโก จิตวามุนินโท ตันเต ภวตุเต ชยมังคลานิ โทปนันทปุจกังวิ ภามเทติสุจเกนะสุตา สังฆมังวิสุทธิสุติเมธิปกาวิธานัง ปัจจยนะวิธินาจิตวามุนินโท ตันเต ภวตุเต ชยมังคลานิ ตังปรมัง ทายโย วาจโน ตินาทิเนสระเตมะทันติ หิตวา กวิวิตานิจุปัตตวานิโม ขัง อธิกมาย
พระภิกษุสงฆ์ก็ได้สวดถวายพรพระเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และขณะนี้ภัตตาหารก็ได้พร้อมแล้ว ในลำดับต่อไปขอเชิญท่านทั้งหลายตั้งใจกล่าวคำบูชาข้าวพระพุทธและถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์การตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสูปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนังอุทกังวรังพุทธัสสะปูเช มะ อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิสะปะริวารานิภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะสาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสะปะริวารานิปะฏิคคัณหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย ภัตตาหารพร้อมทั้ง ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารพร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
สา
ขอเจริญพรวิยาวัดป่าประดู่พระรามหลวงได้เป็นตัวแทนของบรรดาญาติโยมประเคนอาหารหวานข้าวส่วนหนึ่ง โยมเดี๋ยววันนี้จะมีซอง กำหนดการกฐิน แจกให้โยมด้วยนะวันนี้ ใช้เสียงนี้พูดเลยว่าจะแจกให้โยมทุกคนเลยอยู่ตรงเนี้ย หรือครอบครัวละ1 ซอง วันนี้วิยามาคนเดียวเหรอ วิยามาข้าพรรษาแล้วไม่มาออก สาธุ วิยาช่วยเอาซอง กำหนดการกฐินแจกญาติโยมหน่อยแจกตอนนี้เลยพูดไปด้วยแจกไปด้วยจะเสร็จไปพร้อมๆกัน พี่ดาช่วย คนละฝั่งโยมท่านใดจะเป็นจิตอาสาช่วยแจกซองโยมจะใส่ตังค์หรือไม่ใส่ไม่ใช่เรื่องสำคัญอยากให้โยมรู้ว่ากฐินพระราชทานที่วัดป่าประดู่มีวันไหน พอดีนักเรียนโรงเรียนวัดป่าปิดด้วย โยมท่านใดช่วย หนึ่งซองใส่ไม่ใส่ไม่เป็นไรโยมจะได้รู้ นะส่วนเขากฐินนะโยมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปแจกไปมอบให้ที่ ป่าเทโวด้วย ปกติแล้วจะไม่ได้มามอบให้อย่างนี้นะโยม เนื่องจากว่านักเรียนเนี่ยซองเนี่ยเสร็จทีหลังโรงเรียนปิดก่อนซองเสร็จ ก็เลย ทางโรงเรียนใส่ซองมาให้แล้วก็ เอากลับคืนมาที่วัดยกไว้ที่นั่นประมาณ200 ใบให้คณะครูอาจารย์ วันนี้มีบุญอะไรบ้างโยมบุญกฐินแล้วก็จะเชิญชวนโยมได้ซื้อไม้ขัดห้องน้ำอ่ะ ก็มาจดมาแล้วเมื่อคืนวาน ตื่นมาตีก่อนตีสามนั่งจดเรียงเลยว่าต้องใช้ทั้งหมดกี่อัน54 อันโยม อันละ79 บาทเมื่อวานนี้อาตมาได้มา 2,000 กว่าบาทแล้วรวมทั้งของอาตมาด้วย นะโยมจะร่วม เมื่อวานนี้อาตมาไปขัดด้านหลังนะโยมกับมหาสม ใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมงนะโยม ไปเห็นแล้วมันยังว่านะกระดาษที่มันเต็มไปหมดก็เลยต้องดำเนินการ เมื่อวานนี้ก่อน8 โมงเสียสละเวลาไม่ทำวัดเช้าไปขัดห้องน้ำโยม สบายใจ เหลือ10 นาที10 โมงเมื่อวานนี้ บังเอิญก็มาก็เขียนไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า เขียนเมื่อวานคืนไม้ขัดห้องน้ำ ห้องไหนที่ว่ามันอยู่แถวเดียวกันก็ใช้แค่2ยกตัวอย่างที่กุฏิวิจัยคุณมี2 ชั้นก็ใช้2 อันที่สวนป่า มี10 ห้องก็ใช้ฝั่งละ5 ห้องต่อ1 อันเพราะคนขัดคนเดียวกันอย่างเนี้ย นะโรงเรียนอาคารโรงเรียนพระเจ้าธรรมตอนนี้มจรก็ย้ายไปแล้วนิสิตนักศึกษา ย้ายไปอยู่ที่ใหม่ตอนนี้ที่ว่างก็กำลังปรับปรุงขอแจ้งให้โยมได้ทราบว่าในวันที่3 พฤศจิกายน เวลา 10 นาฬิกา ปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์และประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุในพระอุโบสถหลังเก่า โดยพร้อมกัน ขออนุโมทนาไว้ณโอกาสนี้ในลำดับต่อไปขอเจริญพรทุกท่านได้เจริญจิตภาวนา ในเวลาอันพอสมควรเพื่อ ถวายเป็นพุทธบูชาถวายเป็นพระราชกุศล ในเวลาอันสมควรขอปฏิบัติณโอกาสนี้เพื่อให้ครบทั้งองค์ทั้งสามคือการถวายทาน รักษาศีลและเจริญจิตภาวนา สมควรแก่เวลาเมื่ออาตมาภาพคณะสงฆ์วัดป่าประดู่พระอารามหลวงพร้อมด้วยคณะศรัทธาสาธุชน ขอถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญขอถวายพระพร ตั้งใจกรวดน้ำรับพร
ยะถาวาริวาหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังทุมหัง ขิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา วิวันจันตุสัพพะโลโควินัส สตุมาเต วันตรายโย สุขี ทีกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจัง ปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวาตันติอายุวันโนสุขัง ภาลังชยเตติตนังลาภังโสติภาพยัง กลังสิริอายุจวันโนจะโภคังบุติจยสวัสตวัน โยจะติภวันตุเต วันตุเตภวตุสัพพมาโสติภ วันตุเต
โยมกี่พูดไม่จบ วัดประชารัฐสร้างสุขเมื่อวานนี้อาตมาร่วมกับทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบล คืออาตมาเซ็นไปทุกวัด ว่าใครเป็นประธานใครเป็นที่ปรึกษา ทั้งสองฝ่ายทำรวมกันทั้งฝ่ายมหานิกายและธรรมยุตถ้าตำบลไหนหรืออำเภอไหนที่มี อาวุโสกว่าในเขตอำเภอเมืองอาตมามีพรรษาสูงกว่าของเจ้าคณะอำเภอจังหวัดระยองฝ่ายธรรมยุตอาตมาก็เซ็นตั้งไป ถ้าโยมจะไปร่วมพัฒนา ก่อสร้างพัฒนา วัดประชารัฐสร้างสุขก็เชิญ
ขอเชิญท่านทั้งหลายกราบลาพระกันอีกครั้งหนึ่งครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ความมั่งมีสีสุขจงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมทุกท่านพร้อมด้วยครอบครัวเธอ
สาธุ